สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn สำหรับวันนี้มาพบกับครูออฟวิชาภาษาไทยป .6 อีกแล้วนะครับสำหรับคาบนี้เราจะเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะครับ ขอให้ทุกคนเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรไปที่หน้า 90 นะครับ คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์เนี่ยจะแบ่งได้เป็น 3 ระดับนะครับ คือ อันที่ 1 ก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคือใคร สมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ หมายถึงเจ้านายเชื้อพระวงศ์ที่ทรงผนวดและได้ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระสังฆราช สรรพนามแทนพระองค์เนี่ยให้ใช้ว่าใต้ฝ่าพระบาท สรรพนามแทนผู้กราบทูลนะครับ ให้ใช้ว่าข้าพระพุทธเจ้า คำขานรับนะครับ ใช้ว่าขอรับกระหม่อมสำหรับผู้ชาย และเพคะสำหรับผู้หญิง นะครับ ต่อมาเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชต่างกันนะครับ เมื่อสักครู่เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า แต่ว่าตอนนี้เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ไม่มีคำว่าเจ้า หมายถึงใครสมเด็จพระสังฆราช หมายถึงสามัญชนที่อุปสมบทจนได้ดำรงสมณศักดิ์เป็นสังฆราช สรรพนามแทนพระองค์ให้ใช้ว่าฝ่าพระบาทนะครับ สรรพนามแทนผู้กราบทูลให้ใช้ว่าเกล้ากระหม่อมในกรณีที่เป็นผู้ชายนะครับ หรือเกล้ากระหม่อมฉันในกรณีที่เป็นผู้หญิงนะครับคำขานรับให้ใช้ว่ากระหม่อมสำหรับผู้ชาย เพคะสำหรับผู้หญิง ต่อมานะครับเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระราชาคณะ สมเด็จพระราชาคณะก็คือสมณศักดิ์ที่รองจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สรรพนามแทนท่านให้เราใช้ว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณ หรือพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณก็ได้นะครับ สรรพนามแทนผู้พูดใช้ว่า เกล้ากระผมหรือกระผมสำหรับผู้ชาย และใช้ว่าดิฉันสำหรับผู้หญิง นะครับ ต่อมาเป็นคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ทั่วไปนะครับสรรพนามแทนท่านให้เราใช้ว่าท่านหรือพระคุณท่าน สรรพนามแทนผู้พูด ใช้ว่าผมสำหรับผู้ชาย และดิฉันสำหรับผู้หญิง ขอให้ทุกคนดูตัวอย่างคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสังฆราชหน้า 91 นะครับ คำว่ากินให้ใช้ว่าเสวย โกนผมให้ใช้ว่าปลงพระเกศา โกนหนวดให้ใช้ว่าปลงพระมัสสุ คำสอนให้ใช้ว่าพระโอวาท คำสั่งให้ใช้ว่าพระบัญชา จดหมายให้ใช้ว่าพระสมณศาสตร์ ตายให้ใช้ว่าสิ้นพระชน ธรรมาสน์ที่หมายถึงที่นั่งสำหรับแสดงธรรมนะครับให้ใช้ว่าพระแท่น นอนให้ใช้ว่าบรรทม ป่วยให้ใช้ว่าประชวร พูดให้ใช้ว่าตรัส ดำรัสหรือรับสั่ง รับเชิญให้ใช้ว่าทรงรับนิมนต์ ลาให้ใช้ว่ากราบทูลลา ให้ใช้ว่าขอประทานถวายครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์ทั่วไปนะครับ กิน ให้ใช้ว่าฉัน โกนผมให้ใช้ว่าปลงผม ตายให้ใช้ว่ามรณภาพ ที่นั่งให้ใช้ว่าอาสนะ นอนให้ใช้ว่าจำวัด บวชเณร ให้ใช้ว่าบรรพชานะครับแต่ถ้าเป็นบวชพระให้ใช้ว่าอุปสมบท ป่วยให้ใช้ว่าอาพาธ ยกของให้พระให้ใช้ว่าประเคนนะครับ สวดมนต์ให้ใช้ว่าทำวัด นักเรียนอย่าสับสนระหว่างคำว่าจำวัดกับทำวัดนะครับถ้าจำวัดหมายถึงนอนแต่ถ้าทำวัดหมายถึงสวดมนต์นะครับ อาหารเช้าใช้ว่าจังหัน อาหารกลางวันใช้ว่าเพล อาหารนะครับใช้ว่าภัตตาหาร ขอเชิญใช้ว่านิมนต์หรืออาราธนานะครับ เรือนพักในวัดใช้ว่ากุฏิ อาบน้ำใช้ว่าส่งน้ำ ไหว้ใช้ว่านมัสการ ของถวายพระนะครับเราจะใช้ว่าเครื่องไทยธรรม แจ้งความผิดนะครับใช้ว่าปลงอาบัติ ลาจากสมณเพศนะครับใช้สึกหรือลาสิกขา ยารักษาโรคนะครับใช้ว่าคิลานเภสัช ขอให้นะครับใช้ว่าขอถวาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ครูขอสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์จะแบ่งเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชเจ้าคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราชคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับสมเด็จพระราชาคณะและคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ทั่วไปนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครูอยากให้นักเรียนทุกคนไปทบทวนคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวและเรามีโอกาสที่จะได้ใช้ในชีวิตจริงนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education